ดีค่ะ ชื่อปังนะคะ วันนี้ปังก็จะมาแชร์ประสบการณ์ในการเป็นไซนัสมา 5 ปีค่ะว่าทรมานมากขนาดไหนนะคะ ตอนนั้นนะคะปังมีลมหายใจมีกลิ่น แล้วก็จะปวดบริเวณโหนกแก้มจนหัวคิ้วนะคะ ปวดมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ หนักสุดนะคะ มีน้ำมูก ไหลลงคอเป็นเหนียวๆ แล้วก็สีเขียวด้วยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็แบบพูดทีแบบลมหายใจขึ้นจมูกเสียงขึ้นจมูกเลยก็แบบทรมานมากๆ แล้วก็กินยาแก้อักเสบของหมอเป็นประจำก็เป็นเป็นหายหายมาตลอด 5 ปีเลยนะคะ วันนี้ก็ตัดสินใจซื้ออาหารเสริมตัวหนึ่งก็คือบาลานซ์ยูคอค่ะ ปังกินได้ประมาณ 7-14 วันอาการดีขึ้นแบบ เห็นได้ชัดเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วปังก็กินต่อเนื่องมาถึงเดือนที่ 3 แล้วนะคะ อาการตอนนี้ไม่มีเลยค่ะ ใครที่เป็นไซนัสอักเสบมานานเรื้อรังหรือเป็นภูมิแพ้แบบที่รักษายังไงก็ไม่หายนะคะ ปังอยากให้ลองเปิดใจบาลานซ์ยูคอนะคะ ตัวนี้ทำมาจากสารสกัดจากธรรมชาติ 100% เลยนะคะ เพื่อนๆ ไม่มีผลข้างเคียงปลอดภัยมีอย. 100% เลยนะคะ ใครอยากมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ปังอยากให้ลองเปิดใจเลยนะคะ